สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเกมอินดี้เกมหนึ่งนะคะ ที่กำลังมีกระแสพอสมควรเลยชื่อ Blue Prince ค่ะ
ครับผม Blue Prince นี่เอง
ใช่ค่ะ แล้วก็มีข่าวดีสำหรับคนที่ใช้ Mac ด้วยนะ ข้อมูลวันนี้เราเอามาจาก The Verge ค่ะ
ครับ
เราจะมาดูกันว่า เอ๊ะ เกมนี้มันมีอะไรน่าสนใจ แล้วการที่เขาจะไปลง Mac เพิ่มเนี่ย มันมีความหมายยังไงบ้าง
น่าสนใจครับ
เริ่มที่ตัวเกมก่อนเลยเนาะ
อื ม
Blue Prince เนี่ยเขาบอกว่าเป็นแนวไขปริศนาสถาปัตยกรรมลึกลับ
โห ชื่อแนวฟังดูซับซ้อนนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็ผสมความเป็น roguelike เข้าไปด้วย
เปิดตัวมาต้นปีนี่คือเสียงชมเยอะมาก
อือหือถึงขั้นมีคนบอกว่าอาจจะเป็นเกมแห่งปีได้เลยนะ
โอ้โห ไม่ธรรมดา
แถมยังถูกเอาไปเทียบกับเกมดังอย่าง Balatro ด้วยค่ะ
จริงครับ เห็นการเปรียบเทียบนี้อยู่เหมือนกัน
อืม ใช่ค่ะ
แสดงว่าต้องมีอะไรเด็ด ๆ แน่
มาดูเนื้อเรื่องกันนิดนึงนะคะ คือเราเนี่ยจะได้รับมรดกเป็นคฤหาสน์หลังหนึ่งชื่อ MT Holly
ๆ ครับ
จากคุณลุงที่เสียไปแล้ว แต่ว่ามันมีเงื่อนไขไงคะในพินัยกรรม
อ๋อ มีเงื่อนไขด้วย
ใช่ค่ะ คือเราจะได้คฤหาสน์นี้ก็ต่อเมื่อหาห้องลับห้องที่ 46 เจอเท่านั้น
ห้องที่ 46 โห ฟังดูเหมือนง่ายแต่ไม่ง่ายแน่
ไม่ง่ายเลยค่ะ เพราะความท้าทายอยู่ตรงนี้คือ ผังคฤหาสน์อะค่ะ มันเปลี่ยนไปทุกคืนเลย
ๆ อ้าว เปลี่ยนทุกคืนเลยเหรอครับ
ทุกคืนเลยค่ะ เราเลยต้องเหมือนกับสร้างห้องต่างๆ ขึ้นมาเอง
ครับผม
ไขปริศนาไปเรื่อยๆ เพื่อจะเข้าใกล้เป้าหมาย แล้วเขายังบอกด้วยนะว่า มีปริศนาอื่นที่ลึกซึ้งกว่านั้นอีกที่ต้องไข
โห มีซ้อนไปอีกชั้นหนึ่ง
ใช่ค่ะ บทความเขาเปรียบเหมือนเรื่อง Brewster's Millions แต่ใส่ความซับซ้อนของปริศนากับความเป็น roguelite เข้าไป
การผสมผสานแนวเกมนี่แหละครับ ผมว่าคือหัวใจสำคัญเลยที่ทำให้ Blue Prince มันดูน่าสนใจ
ค่ะ คือปกติเกมไขปริศนามันก็จะเน้นใช้สมองวางแผนไปเรื่อยๆ ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ส่วน roguelite ก็จะเน้นเรื่องการปรับตัว การรับมือกับความไม่แน่นอน การที่มันเปลี่ยนไปตลอด
อืม
สมาธิสูงน่าดู
ใช่ครับ แล้วการที่คฤหาสน์มันเปลี่ยนทุกคืนเนี่ย มันทำให้เราต้องตื่นตัวตลอดเวลาจริง ๆ เล่นซ้ำได้ไม่เบื่อเลย
นั่นสิคะ ฟังดูท้าทายสม
กับคำชมจริง ๆ ค่ะ ทีนี้มาถึงข่าวสำคัญที่เราจะคุยกันวันนี้เลยดีกว่า
ครับผม
ก็คือทางผู้จัด
จำหน่าย Raw Fury เขาประกาศแล้วค่ะว่า Blue Prince เนี่ยกำลังจะอัปเดตให้รองรับการเล่นบน Mac ด้วย
อ๋อ มันลง Max แล้ว
ใช่ค่ะ ผ่าน Steam เลย กำหนดคร่าวๆก็คือภายในปีนี้ค่ะ
ก็ถือเป็นข่าวดีสำหรับชาว Mac เลยนะครับ การขยายแพลตฟอร์มแบบนี้
ใช่ค่ะ มันก็เป็นการเปิดโอกาสให้ผู้เล่นกลุ่มใหม่ได้ลองสัมผัสเกมนี้มากขึ้นนะ
ใช่เลยครับ
และแพลตฟอร์ม Mac เอง คืออย่างในบทความเขาก็ชี้ว่ามันดูจะเหมาะกับเกมสไตล์นี้เหมือนกันนะ
อ๋อเหรอคะ ยังไงคะ
คือแบบว่าตัวเกมมันอาจจะเหมาะกับการหยิบมาเล่นเป็นรอบๆ สั้นๆ บนเครื่องอย่าง MacBook Air อะไรแบบนี้
อ๋อ เข้าใจละ ซึ่งมันก็เข้ากับธรรมชาติของเกม Roguelite ที่แบบเล่นรอบนึงอาจจะไม่นานมากแต่เข้มข้นต้องตัดสินใจตลอด
จริงด้วยค่ะ เป็นประเด็นที่น่าสนใจเรื่องความเหมาะกับแพลตฟอร์มเนอะ
ครับผม
แล้วก็นอกจาก Mac ที่กำลังจะมาเนี่ยสำหรับใครที่ฟังแล้วสนใจ ตอนนี้เกมเขาก็มีให้เล่นบนแพลตฟอร์มอื่นอยู่แล้วนะคะ
ครับ มีบนไหนบ้างนะครับ
ก็มี PC PlayStation 5 แล้วก็ Xbox Series XS ค่ะ เรียกว่าครอบคลุมเครื่องหลักๆ เกือบหมดแล้ว
ครบเลยทีเดียว
ยังมีอีกข่าวหนึ่งค่ะ เป็นอัปเดตเล็กๆ น้อยๆ คือเรื่องเพลงประกอบเกม หรือ Soundtrack
อ๋อ เพลงประกอบ
ใช่ค่ะ เขาบอกว่าสไตล์เพลงเนี่ยมีเอกลักษณ์ฟังง่ายๆ แต่แบบมีเสน่ห์นะ subtle but vibey อะไรแบบนี้
อืม น่าสนใจครับ
ตอนนี้เขาเริ่มวางขายบน Steam แล้วค่ะ ซื้อแยกได้เลย ราคาประมาณ 10 เหรียญ
ครับ
หรือถ้าใครยังไม่มีเกมอยากได้แพ็คคู่ ก็มีเป็นชุด bundle พร้อมเกม ราคาประมาณ 36 เหรียญค่ะ
การที่เขาเอาเพลงประกอบมาขายแยกได้เนี่ย อันนี้ผมว่ามันบอกอะไรบางอย่างนะ
ยังไงคะ
คือมันสะท้อนว่าทีมพัฒนาเขาใส่ใจกับองค์ประกอบรอบด้านจริง ๆ โดยเฉพาะบรรยากาศในเกม
อ๋อ จริงด้วยค่ะ
ยิ่งเกมแนวลึกลับสำรวจแบบนี้ เสียงเพลง เสียงประกอบต่างๆ มันสำคัญมากในการสร้างอารมณ์ร่วม
ใช่เลยค่ะ บรรยากาศต้องได้
ครับ การที่เพลงมันดีพอจนเอามาขายแยกได้ ก็เหมือนเป็นเครื่องการันตีคุณภาพด้านบรรยากาศของเกมนี้ไปในตัวเลย
เห็นภาพเลยค่ะ
โดยรวมแล้วเนี่ย Blue Prince ก็ถือว่าเป็นเกมอินดี้ที่น่าจับตามองมาก ๆ ครับ ทั้งคอนเซปต์เกมที่ผสมปริศนากับ roguelite ได้ฉลาด
ค่ะ
แล้วก็การประกาศลง Mac ก็เป็นเรื่องดีที่ขยายฐานผู้เล่น
อือหือ
แถมการใส่ใจรายละเอียดเรื่องเพลงประกอบอีก ก็ยิ่งทำให้รู้สึกว่า เออ เกมนี้เขาตั้งใจทำจริง
ค่ะ วันนี้ก็ได้เห็นภาพรวมของ Blue Prince ชัดเจนขึ้นเยอะเลยนะคะ ทั้งเรื่อง gameplay ทั้งข่าวอัปเดตต่างๆ
ๆ ครับผม
แต่ก่อนจะจบกันไปมีคำถามหนึ่งที่บทความเขาทิ้งท้ายไว้น่าคิดเหมือนกันค่ะ
ครับคำถามว่าอะไรครับ ปริศนาที่ซ่อนไว้อีก
ใช่ค่ะ มันคืออะไรกันแน่นะ อันนี้คงต้องให้คนที่สนใจลองเข้าไปหาคำตอบกันเองในเกมแล้วล่ะค่ะ
นั่นสินะครับ เป็นเรื่องที่ทิ้งท้ายได้น่าสนใจ ชวนให้อยากเข้าไปเล่นเลยครับ